ท่านสาธุรธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารถก,รรกรัเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี้เราก็ต้องพูดกันเรื่อยวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยชน์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มีสิบประการแต่ถ้าตัดได้ทั้งสิบก็เป็นพระอรหันต์ตัดได้ห้าก็เป็นพระอนาคามีถ้าตัดได้สามก็เป็นระโสดาบันกับสกิทาคามีสำหรับเรื่องความเป็นระโสดาบันหรือไม่นั้นเขาบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นปโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ่มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นปโสดาบัรคิดว่าได้เป็นปโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายาพลาดช่างลงไปเราจะไม่พ้นเขตอบายภูมิ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดแต่เียว่าเราจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสังโยชน์สามรายการคำว่าขอบเขตเขาสังโยชน์ก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายังสังโยชน์สามรายการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้นทําจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์ของสังโยชน์ คือหนึ่งสกายยตทิฏฐิอารมณ์เฮาสัญญตมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้วยความสะอาดไม่มีการสกรปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์สัญญตเป็นอย่างนี้เราก็ต้องคานตัดทําลายอารมณ์นี้ทิ้งไป ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องต้น,ตนว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายกระปลกหรือไม่สกับกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีในร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกันปล่อยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไป เรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้นในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเปสศการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหน ตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนระมัดระวังไว้เสมอว่าคิดไว้เขาอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตส่งรมความดีไว้เข้าไปแก้สัข้อดีสอง สัญญาณก้อสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนเขาก็องค์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามรายก,การนี้มีความดีควรยอมรับนบผีได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนบผีสัญญ ข้อที่สม,มีความไม่แน่นอนในศีลทําตนเป็นการปฏิบัติตนแบบสัทธาหัวเต่าฝึกเข้าฝึกออกเคารพในศีลบ้างไม่เคารพในศีลบ้างอันนี้เป็นเหยื่อของบายภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าศีลเต่าต้องรักษาให้แน่นอน เฉพาะกราวาตมีศีลห้าขงศีลมีห้าสิกขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะวินแน่นอนในศีลห้าประการนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไรก็เป็นเรื่องขาวเวลานั้นไม่ใช่เวลานี้เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศีล เพียงแค่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารมณ์ของทุกคนมีความไม่ประม,มาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้ร้อมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไ้เสมอ <c oughs> แล้วก็ส่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าระธวทำและพระอริยสงฆ์ส่งศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติ <c oughs> เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นเที่ยวอาบายภูมิทั้งสี่เปรตกายคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เลี้ยงแขก็ด,กกดีจะไม่มีสําหรับเราไปทุกชาติทุกสมัยถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นเท่ชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ไม่ไปกันแน่ทางที่จะมาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์นิพพหม ถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นิยมร่างกายขึ้นมาเมาื่อไรขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเรื่องต้นที่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้กันลืมต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้า วันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็ไม่ตด้หมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นได้เพียงว่าก่อนตายมีความคิดว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไงเวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันทีแต่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบา,ายภูมิเบื้องต้น คือขั้นสัตย์เลชานเพราะตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดสิลไม่ใช่อกาศไม่ใช่บาปที่ละเมิดสิลไม่ใช่บาปประมาทพระไตรสรนาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว,ว่าจุดนี้ดีพอาตายปุ๊บเข้าไปทันทีเกิดที่นั่นทันใด แล้วภายหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดฉานตอนที่เป็นสัตว์เดฉานเกิดมีความรักในพระบ,บัจีิต <c oughs> พระพทธเจ้าเมื่อตายจากสัต์สัจฉนคือตายจากสุนัขเข้าไปสุนัขก,ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวเด็งสติวโลกนี่ถ้าท่านหลายได้ฟังใครเขาพูด ว่าสัตว์ระหารทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านผู้นี้ก็ดีหรือว่าเอราวัณเทพบระบุก็ดีท่านเอราวัณเทพบระบุเป็นช้างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาคมานบใช้ลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้อเอาไปสร้างสาลาเป็นสาธารณตายแจกความเป็นช้างไปเกิดเปนเทวดาบนสวรรค์นชั้นดาวไปดึงสถิวโลก มีนามเอราวันเทพบุตรก็วงความว่าสติฉันก็ทําบุญได้ใทวาดาหรือพรมก็ทําบุญได้มีผลเช่นกันก็ขอนําเรื่องราวเขามรสูตรเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้วเรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทกุตตกนิกาย <c oughs> มาในเรื่องสามมาวดี ท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีเรียกว่าโกโตฮาริกะโกโตฮาริกะคนนี้ท่านเป็นคนขอภัยถอะเป็นคนยากจนหนีภัยแห่งโรคระบาดมากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมื่ออาหารหมดในป่าไายวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไในป่าแค่ลูกเล็ก ลูกน้อยก็คือหมายลูกคนเดียวแล้วก็เป็นลูกอย่างเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ <c oughs> แต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกรดุมพีคือคนที่มีเงินไปขอข้าวเขากินและอยากจะทางานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆข่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่สราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวเคือส่งชีวิตอยู่ได้ คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านโกดมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับปัญญาท่านโกดมพีเป็นคนจัดอาหารมาเลี้ยงก็เปอาหารประเภทที่คนใช้กินเพื่อคนรับใช้เขากิน จะว่าเรวเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวยเขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสำหรับบ้านประเภทนั้นอย่างบ้านเราจนๆเนแต่มาเองเ็เกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่ควรจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่มาสมน้ำปลาอริดอร่อยได้เกิน เห็นคนอื่นเกินหมูกินหมูเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าเรารวยเมื่อไร่จะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอดความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกตุฮิกะหรือว่าตั้งอุดมพี ให้คนใช้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วนเวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้หรือจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำมาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอามาให้ในโกโตุฮริกาชามหนึ่งพัญญารักสามีมากส่วนของเธอเธออย่าไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมาก น่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมาก็กินกันคนละชาไมันก็ส่งชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วคำว่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนข็เธอว่าเธอหนักใจกินจนหมดตามพัญญาทนหิวน่ารักเหลือเกิน ว่เห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหมถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตุพัิกาก็บอกเอาความจริงนับใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้เ็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่นท่านกระดุมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ไกล้ชิด ให้ก็แล้ก็ท่านเองที่กําลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปลายาตดข้าวมาทุกปลายาตเป็นข้าวที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ารวยกับมหาเศรษฐีกับกษัตริย์เท่านั้นคนที่จนออมากินบ่อยๆไม่ได้นานๆกินครั้งได้แต่อย่างท่านโกดุมพีเท่ากินได้ทุกวันทุกเวลา ข้ามาทุบใบหญาาเขาทำยังไงไม่ขออธิบายในทีน่นี้เรื่องเวลาเปล่า,ลาเมื่อท่านกินข้าวมาทุบใาหญาหมาตัวเมียที่แตะเรียงไว้มันหมอบอยู่ใก,กล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผูม้มีบุญมันก็กินข้าวนั้นโกตัวอริกะมองดูหมาตัวเมียก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมา มันดีกว่าเราซึ่งเป็นคนมากเราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,ม,ม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมัทุปยาติเนี่ยน,น,นานๆได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การที่ลิ้มชิมรสข้าวมัทุปยาติแม้แต่เศษก็เ,เล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยได้ไม่เคยได้พบทั้งนี้ข้าวมัทุปยาติเป็นราคาว็นราคาแพงมาก เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดีอย่างกษรมภีและเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอกเก็รวมความว่าขณะที่คิดว่าจะหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้นเธอกินข้าวหมดชามรถชามหลัง ตามพระบาลีบรกลมกำเลิกก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปลี่ยนไม่สามารถจะย่อยได้ mm. เธอก็ขาดใจตา,ตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณเดืที่สมานกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่ขบ,นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไ้ดูนะ คำว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกเท่าที่เราเรียกกันว,วาาา่าประสาทตามนี้ก็บอกขันห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสังขัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันก็ไม่เกาะกับร,ร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิศสมานกายสาหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรือทิศสมานกาย จิตมีสภาพคิดอธิสมาในกายคือกายก,กายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่น,น้น,นบ้างไปเกิดที่นี่บ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้างเอาอะไรไปเกิดก็คือ,อความจริงของตัวเราข้างในไปเกิดตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิศกุญญ เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็น <mat> ด <oon> ้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านจะเรียยวอทิสมาในกายเป็นกายที่ไม่สามารถเห็นได้ในตาเนื้อถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีนั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝัน่ปทำโน่นทำนี่ทำนั่นนั่นในกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่เจ้ากายตัวนี้และบรรดาเทพทบริษัต ขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญวาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมวใจหมดไปปับกายตัวนี้ไม่ออกจากกายเนี่ยเข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันทีต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าใดก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัข สุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านกหาตร์บดีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเ็นว่าการกรรมที่ทำให้เกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนองกรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการประมาทพระไตรสนาคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพราะเราเมื่อสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึง เป็นแด้เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนักดีและมาดีเพียงเข้าเท่านี้พรจิตออกจากร่างอ่อทิศสมาลกายออกจากร่างก็เข้าสู่คันเขาสุนักทันทีเข้าท้องหมาที่จำม่บรรดาท่านพุทธบิษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิอริปรสนาญาณทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจ ตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้นธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังฆานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในสิลให้ทรงตัวจาคานุสตินึกถึงกระทนการบริจาคคือการให้เทวานุสติถึงถึงนึกถึงความดีของเทวดาเป็นต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้ทำอย่างนี้ ที่จะบอกว่าทําให้เป็นฌานชายคืออารมณ์ชินตอนนึกถึงความดีต้องราการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตายไม่ยามปกติก็นึกได้บ้างนึกไม่ได้บ้างลืมบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆคุณจะส่งใจส่งอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวานาละนึกถึงให้ส่งตัวไว้ทุกสองสามนาทีก็พอให้ชิน เมือเวลาใกล้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเลวหรือยอ,ยอ,ยอย่างอ่อนที่สุดตายจากความเ็นคนจะไปที่เป็นเทวดาหรือพรหมทันทีทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลหมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดี ก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธานุติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นเคยพูดกันต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเมื่อเขาเกิดเป็นสุนัขอาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคําเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ ได้เด็กอาการก็การแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้างเรื่องความเามื่อของบรรดาท่านพุทธวิษัต้งหลายเพื่อทราบว่าสัตว์ฉันทั้งหมดที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชั่วเขาเสียงใจเป็นเกิดเป็นสัตว์ฉันได้ไม่ยาก เรื่องนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงตรัสต่อไปว่าหลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วแล้วก็เขาโทษเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านกาบดีรักมากท่านกาบดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระปเจกพระเจ้าท่านกาบดีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็มพักที่เขาใกล้ เวลาจะไปนิมนต์พระประเจวพระเจ้า,าก็นำอาเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ <c oughs> ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนัขแสนตัวนี้ไปนิมนต์พระประเจกพระเจ้า,าการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างสแสดงสัญญาณจุดที่ใดที่าาาท่านมหาศรษถีคือพุ่มไม้ใหญ่ๆหญ่ที่หนาทึบ ท่านมาหาเศรษฐีด้วยข่าวดีท่านคิดว่าสัตว์ร,ร้ายอจาจจะอาศัยอยู่ไปถึงต้อตีให้มันหนีไปคือตีพวกไม,ม้ให้มันตกใจหนีไปเจ้าสุนัขตัวนี้จําได้เวลาไปเองตาลำพังไปถึงที่นั่น,นก็เห่า,หาบ้างหอนบ้างเป็นการกระโชคค่ะว่าสัตว์ร,ร้ายมีจะได้หนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าเวรสาใกล้เข้ามา พระบัจเจกพระพุทธเจ้าท่านก็เวลาท่านท่านก็หาบด่ดีขอไปจำเป็นสา,ขขานทีา่พวกเขาคันธรรมะอันเป็นที่อยู่ของพระบัจเจกพระพุทธเจ้าท,ทั่วไปเ <c oughs> มื่อลาแล้วท่านก็ออกเจ้า,จาสุนัขตัวนี้มันรักพระบัจเจกพระพุทธเจ้ามากมองดูพระบัจเจกพระพุทธเจ้าท,ที่หอบไปเฮาบ้า,หา,บางหอนบั่งส่งเสียงแสดงในความรักความเคารพ พอพระบาเจพระเจ้าพ้พานสายตายของมันมันก็ขาดใจตายทันทีตายเพื่อความรักในพระบาเจกับพระตเจา้าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ไดพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักแต่พระบาเจพระเจ้า แต่เรื่องความรักในพระบาเจากับพระเจ้าเนี่ยแต่มาไม่ไปเขียงรักแน่รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ที่บางครั้งพระบเจเจีพระเจ้าจะลงใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านท่านก็เดินตามมาบางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้าท่ายวก้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสบงให้กลับอีตอนดึงชายสบงนี่ไม่กลับไม่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัทเพราะพระบาเจพระเจ้านี่มีผ้าแค่สามผืนผ้าสาคัญคือสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังฆิหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรักประกคตเอวกับรองสะเท่านั้นเอง ถ้าบังเอิญผ้าสบงหายไปพระเจ้าสุนักหนึ่งก็เห็นจะเป็นชีพเลยรวมความว่าพระเจ้จาพระเจ้าลองแล้วหรอกอีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านมีสแสดงนิ้งความรักในมันมันรักพระบาเจ้าพระเจ้ามากจริงๆพรอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทชายจริงเขารับรักพระบาะเจ,าาจ้าแสดงนความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมื่อพระพเจ้าพระเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระพเจ้าบันดานให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบ,สบนสวรรค์ชั้นดาวบ,สบ,น,น,าบ,สบนสตรีโลกเห็นไหมบันดาแทนพุทธบริสัตถ์ชัติเดชังก็ทาความดีได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีนามตามที่พระราชากล่าวว่าโคสกเทพบุตร คำว่าโคศกหรือโคสกับแล้วก็เกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกเขาเประกาศอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในศลาที่ญาโยมจะทําบุญก็ดีในวัดที่เขาทําบุญก็ดีในงานต่างๆนี้ทําบุญก็ดีถ้ามีงานก็ตามโคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้กระยยเสียงช่วย ก็รวมความว่าโคสกที่บุเสียงดังมากท่านบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปที่หกสิบย์ถเาวราะเต็มเสียงดังกล้องชั้นดาวดึงเธอสรวยความสุขบนสวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงสเทวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกเพราะว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกนี้มีเวลาอยู่พันปีทิพย์ เธอมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีขั้นดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากันในมนุษย์จะร้อยปีแท่กว่านหนึ่งวันขั้นดาวดึงแงล้วสาหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันเขาเทวดา หรือว่ากี่ปีของธรรมดาแล้วนับเวลาเท่าไรของมน,มนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่าคนที่ไม่ทําบาปเพราะขาดสินห้าไม่ทําบาปเพราะมีเจรนาปรามาตพระไตรธนาคมแต่าอารมณ์จิตฟุ้งซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายว่าอารมณ์ที่ต่ํากว่าคือปนิยมสติฉันในอย่างใดอย่างหนึ่ง ตายแล้วก็ไปอยู่อบายภูมิแค่สัติ์ฉันได้แต่ส่วนนี้กล่าวมาแล้วนั้นบานตอนลงนลกไปเลยเเที่ระบรรดา่านพุทธบริษัทยิ่งขอบรรดา่านพุทธบริษัทแต่หลายจนระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลาน,น,นึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้าประการ ไม่ละเมิดศีลเนื่องกายวาจาและใจอรหบบันตรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทําได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ในเมื่อแล้วเวลาหมดสาสนาทีพอดีก็ต้องขอลาก่อนที่บรรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนาะมงคลสมบูรณ์พลนล จงมีดดแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี